สวัสดีค่ะท่านผู้ชม เรายังคงติดตามสถานการณ์บ้านกกอก หรือติดตามในชัยพลวิภาวันนี้จะมาในประเด็นของผลิตภัณฑ์ที่นายพลเป็นพรีเซนเตอร์ โดนแจ้งข้อหา ผิดพรบคอมพิวเตอร์อย่างไรหรือผิดพรบการโฆษณาเกินจริงอย่างไรไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านป้าศรีแชร์นิวส์มาดามเมียฝรั่งแชร์ข่าวในช่องศรีทนได้นครพนม มาเจอเจอกันทุกวันที่นี่เรามาฟังเกาะติดสถานการณ์ข่าวดังข่าวเด็ดแชร์ทุกเรื่องราว มีคำถามมีเรื่องอยากให้ติดตามมาแชร์ กรุณาเขียนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ เข้าประเด็นกันเลยนะคะ คือเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ ที่นายอัจฉริยะได้ยื่นร้องเรียนผลิตภัณฑ์ชาแล้วก็ผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาที่นายชัยพลวิภาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ นายอัจฉริยะได้ยื่นไปที่บก.ปคบ.คือหน่วยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค ส่วนภาษาอังกฤษจะลงไว้ที่คำอธิบายไว้ให้นะคะ Consumer Protection Police Division นะคะ คือ ซี พี พี ดี บก.ปคบ.นะคะ หน่วยงานนี้ ส่วนทำไมนายอัจฉริยะไปแจ้งข้อหาไว้ก็คือการโฆษณาเกินความเป็นจริงนะคะ แล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ที่เราโฆษณาผลิตภัณฑ์เกินจริงด้วยนะคะ ส่วนชานี้ก็อาจจะมี เอ่อคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หมายถึง เอฟ ซี ของลุงพลป้าแตนที่อยู่ ต่างประเทศได้ดื่ม ได้ใช้กันไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของชานะคะ เขาก็โฆษณาไว้ หลายอย่างนะคะ ขี้หอมบ้าง ความ ลดความอ้วนบ้าง อะไรบ้างก็ตามไปนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์บำรุงสายตา ก็บอกว่า ลองใช้ กินแค่ หกเม็ดก็จะรู้ว่าสายตาสว่างขึ้นอะไรประมาณนั้น มันก็ เกินความจริงนะคะ เอ่อผลิตภัณฑ์ชานี้ก็คือจะขายดีอยู่นะคะ ในโลกออนไลน์นะ เพราะ ส่วนมากแล้วก็ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ข้างไข่จะซื้อไปดื่ม จะซื้อเพื่อสนับสนุนรายการกันมากเยอะแยะส่งออก อานอกประเทศด้วยนะคะ แต่ประเทศเดนมาร์กไม่น่าจะเข้ามาได้นะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศเดนมาร์กนี่ไม่ต้องรอสนับสนุนนะคะ อ๋ออาจจะรอสนับสนุนได้ถ้าส่งมาจากประเทศเยอรมันนะคะ ประเทศเยอรมันนี้ก็คือ เอ่อ มี ช่อง YouTube นั่นแหละนะคะนำเข้าไปจำหน่าย แต่เดนมาร์กนี่นำเข้ามาไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วนะคะนำเข้ามาขายไม่ได้แน่นอนเลยนะคะ เพราะ ผลิตภัณฑ์แบบนี้ ทางเดนมาร์กไม่อนุญาตให้เข้าแน่นอน นะคะ ไม่ต้องห่วงถ้ามาจาก ผ่านมาจากประเทศอื่น โอเค ได้ดื่มได้ใช้กันได้นะคะ ส่วน ข้อหานี้ ก็ เจ้าของผลิตภัณฑ์จะเข้าไปรับทราบเรื่องราวแน่นอนนะคะ ว่าเป็นแบบไหน แล้วก็เขามีทนายไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผลิตภัณฑ์เจ้าของผลิตภัณฑ์นี้มี ทนายไว้เรียบร้อยแล้ว ที่จะไปสู้ คดีความกับนายอัจฉริยะ ส่วนนายอัจฉริยะเขาก็ฟ้อง ตามความ หลักฐานที่เขามีนะคะ เขาก็สามารถที่จะฟ้องผลิตภัณฑ์ได้ ให้ตรวจสอบผลิตภัณฑ์ได้นะคะ เหมือนอย่างที่ผลิตภัณฑ์หลายๆท่าน ผลิตภัณฑ์ดังๆ หลายๆ เอ่อ ผลิตภัณฑ์ที่โดนกันมาแล้วนะคะ ดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ พอตรวจสอบเข้ามาจริงๆก็ผิดกฎหมายค่ะ ส่วนผลิตภัณฑ์ชาหรือผลิตภัณฑ์บำรุงสายตาจะเป็นยังไง เดี๋ยวป้าศรีจะเอามาเล่าติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ในคลิปหน้าๆว่ามีผลแบบไหนและจะเอามาเล่า ทำไมต้องเอามาเล่านี้มันเป็นความเป็นอยู่ของเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ เราไม่ใช่ว่าเราทำผลิตภัณฑ์อะไรขึ้นมาแล้ว เราจะเอามาเหมือนหลอกขายนะคะ นะคะ เหมือนถ้ามี เอฟ ซี เยอะเขาก็ช่วยกัน ไม่รู้ว่าดีไม่ดียังไง ไม่รู้แต่ช่วยสนับสนุนเพื่อที่จะช่วยเหลือลุงพลป้าแตนให้เขาได้เงิน แล้วเขาก็รวยมากกว่าคนที่ไปซื้อผลิตภัณฑ์ รวยมากกว่าคนที่ไปช่วยซื้อเพื่อความสงสารนะคะอุ้ย เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี ไม่ได้อวยใครนะคะ ดูข่าวเสพข่าวฟังข่าว จงใช้พิจารณญาณนะคะ ใช้สติค่ะนะคะ ทุกท่านขอบคุณที่ตามรับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดี
เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะ